มาพามาเบิ่งบังไฟผ่านนุ่มครับผม หย่อนไว้เพิ่นว่าหย่อนไว้ นี่แหละสมัยเก่าเพิ่นตะกี้ก็เล่นจังซี่แหละพี่น้องเอิ้นบ่มีแนวให้เล่น
ลงเงินกันได้พี่น้องตะกี้แต่ เงินแม่ให้ไปโรงเรียนบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ได้ซื้อกินดอก
จึ๊ด
ไอ้
โอ้ยเมฟ
อีเก่ง บ่อยู่บ่อยู่
สัก เก้ย บ่อยู่พี่น้องบ่อยู่มันต้องทวงหาง
ตัวหาตัวหา มาให้พญานวลมาแข่งกัน ไปสิบิด
สถิติตะกี้เคยเฮ็ดได้19วิพุ่นเด้
เป็นเขียวเราได้เห็นใจแฮง
อุ๊บ
ไอ้
โอ้ยตัวนี้ขึ้นสูงอยู่
บ่อยู่อีกอ้าย
ลงอยู่ดอกมันหนักหาง เสือกเนี้ยก็มัดเป็นรัดไว้
ตลาดประเดี๋ยว
<laughs> สูตรได้อีก มาเบิ่งเพิ่นแข่งบั้งไฟกันครับผมเนี่ย ทวงหางไงดิล่ะ
หมอ
โอ้
<laughs> บั้งไฟลุงหนวด โอ้น้องเป็ดพี่น้อง เบิ่งของพันนุ่ม 3 2 1 จัด
มีตัว เล็ก ไป
โอ้โอ้ย
อีกทีโอ้
โอ้ยกลับโตน้อยเดียวหัวเสียบกีดี
ย ว่าแต่สิอยู่บ่อยู่ตรงทวงหางอย่างทวงหาง
ต้องห่างบ่ได้
ให้นกมันนอนก่อนจังเอาไป
เฮ็ดกินเขาวที่สันนะซ้ำบ่ทันมืด
กินข้าวแรงวะ
เออ เขาแล้วจังออกไปคั่นซั่น
กินกับข้าวได้ล่ะ
เฮ็ดจะดังไฟ
เฮ็ดแล้ว นี่เดี๋ยวปลา
นี่มันจังบ่ได้คือ
ทวงหางทวงหาง
มันก็บ่ได้ฝ่าเนาะ
ไปเบิ่งสูตรทวงหางพานหนุ่ม
ทวงหางไฟหลาน
ขอให้ทีมงานจงโชคดี บังไฟบังนี่มีที่ไปที่มา และก็มีที่มาและก็มีที่ไปขอให้ทีมงานพาหนุ่มจงโชคดี3 2 1ไป
ไป ทีรี่ครับทีรี่จอดครับจอดจอดครับจอดจอดจอด
โอ้คือสูงยังพี่น้อง ตึบ โอ้ย
ดูแน่
เดี๋ยวผมไปแข่งกับเพิ่นก่อน
ครับ
ครับพี่กล่องไหน
หาตั้งกล้องก่อนพี่น้อง
ขวจิลีนเนี่ยวะ
ปลาคอใหญ่
ขวจิลีนเนี่ยกับแจวก็ดี
ปลาคอใหญ่กับปลาเค็งตัวเก่าตัวนี้
โอ้ก็มีอยู่
ตามฝนมาทันตก คำมาฝนตกง่ายขึ้น
บังไฟบังนี่มีที่ไปที่มาอัดไปอัดมาสากขาดข้าหู้ เป็นต้องเอามาจูดถวายปู่เพราะฉะนั้นแล้วบางนี้บ่มีการเดิมพัน จากทีมงานแกเดขอให้ทุกท่านจงโชคดี 3 2 1ไป เมฟเอเลดพี่น้องเอเลดเอเลดเอ
รอ้
ยนิ่งเป็นนิ่ง
อ้าว
นิ่งเป็นนิ่ง
อ้าว
ตึบ
ได้ละกล่อง
เอ้ย
กล่องบ่ไปนำ
กล่องมาไปนำเลย
น่า กล่องบ่ไปนำเลย
หย่อนไว้พี่น้องเอ้ย
เหรียญยำได้ยังมันคือเก่าเนี่ย
จะได้ถึงขั้นได้ตัดมา